你拉拉什么呀？你要吃牛肉？你不要吃，滚我哈嘛？什么？我们那个干什么去？那个，我个，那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 我那个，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 我个，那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 我那个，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 我个，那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 我那个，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 我个，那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 我那个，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 我个，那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 我那个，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 我个，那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  好来吧。 เอ้าสิโอ้ยออกมาจริงจริงเหรอเียทำไมเนี่ยคมงเข้มม่งเข้มตัวใหญ่เ็นพี่อะตาหลังงเขาพี่ดูหลานนีออเอกว่อนเด้อคตองดต้ใหม่ต้องใหม่แล้วต้องใหมเเอะนอเรมาข้า้งนอกน้วยเนาะเยบคยวเราไหไม่ย่งต้องตีนะไม่มีที่อยู่กับ่ทำ ใหญ่ๆเย็นออกมาข้างนอกเลยเนาะพินาค่ะทำใหญ่แล้วพินาค่ะทำใหญ่แล้วเข้าไปไหนจ้าเข้าไปอีกแล้วเดี๋ยวเรารอข้างนอกเดี๋ยวเราลอข้างนอกข้างนอกมีเยเหใหญ่ๆกันข้างนกข้างนมีเลยครับผมตอนนี้มูลูกบ้านนะฮะลูกหลานอ่าก็เข้าไปบ้านผู้นำหมู่บ้านละเนอร์คือบ้านปนหลืองบูนั่นเองครับแล้วก็ หลังจากตีเต้นลําได้พอ,อสมควรล้นะฮะตอนนี้ก็ถึงเวลาตีจะไปหดน้ําดําหัวกดหลวงในบ้านนะแล้วก็เครื่องดนตรีตีใจประกอบพิธีก็เปลี่ยนจากซึงเป็นแขนนะฮะก็ได้ยินเสียงแขนไปเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเ้ามาดูครับว่าบรรยากาศจะเป็นเช่นไรนะฮะ เต็มหมดเต็มบ้านประหลัวละเล่นสิบโ s ๋ทยเล่เขาสดสิบอกมาแต่งนะเดียวเล่นิแม่นงโอ้จพ่ปลวยังพูดหลวงอ่ะสอยา มาวันที่หนึ่งวันที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าสองตัวสามตัวเหอะเอามาอยอเอามาเยอะเยอะยอ รางวัลที่หนึ่งเจ้าบ้านเอารางวัลที่สองที่สามเปางขังแม่ได้ได้แฝงฟัง้วยนะครับได้เจ้า่้องเจสซี่คนเดียไจ้าเหรอไแต่ฟังเข้าใจอยู่บ่อยู่ต่ไม่ได้ยังไ เอระฉะนั้ขออู้กูกระเมืองดีกว่าเพราะเรต้องกกระเมืองจังเล้เหมือนใครเมียเนาะเพราฉะนัหมูความสามัคเรื่อต้นเนอะามัเดียจก็เรื่องที่ผ่านไปกันไปนะเราต่อไปตั้งแต่เขาได้ปลุกไหมแล้ว็ว่าจะนด้เมียากก็งไปใส่ไปดารยนั

นี่ข้าวตอกดอกไม้ตัวให้ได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 ้รมบาทเดียวแต่ได้สิบบาทดุคุณปีนี่ได้ตังเยอะมากเลยได้รวมสองเม็ดเนี่ยมึงกูได้อมเม็ดหนึ่งกูได้ตังค์เยอะมากได้อมอันเดียวได้สิบบาทได้สิบบาทแล้วสิบบาทได้เยอะมากได้เยอะกว่าครับนี่โอ้โหมีทั้งเหรียญมีทั้งข้าวตอกขนมนะฮะ

อ๋อขอบคุณครับนี่ได้ฮ้อนสองอันยืนได้ก็ได้นะได้ตั้ง2บาทได้ฮ้อน2มองอมเนี่ยขอบคุณครับไหนได้ก็

ได้เยองโอ้ยนี่ผมได้สองบาทก็หันสององค์้วมาหลวงมีจกมีลาบก็เปิดละนะยืนยืมได้ตั้งก็โตกใส่หัวใส่แขนนั่นเองเข้าเนี่ยเอานี่ัวยอย่างบันได้เข้าลงขอดงสะครับอ่า โอเคครับผมอันนี้ก็ถือว่าเซตพิธีแล้วก็ครับครับมาเซตพิธีต่อเต้นต่อเต้นต่อเต้นต่ออ๋อมีเต้นต่อเดีต้นค่ำเต้นค่ำเลยที่นี่คือว่าขอพรจากผู้หลวงครับแฝงขึ้ฟังหน่อยผัวหลวงเูาอวยพรอย่างพรครับอวยพรผมว่าถูกไหวยุุ้กุ้งกุ้เนี่ยแหม่เราถูกเลยว่าต้องอวยพรเรื่องหวยกคนเลยว่าที่ห้าถูกทุกคนครับเออ รางวัลที่โสที่สามแบ่งไปเลยรางวัลที่หนึ่งขอนววางมวานี่มันมีประมาณร้อยกว่าคนรางวัลทีหนึ่งถึงรางวัลทีห้มันมีร้อยกว่ารางวัลบอกว่ามันคอยมดยมดละอต้องโดนสักตัวนี่โอเคครับต่อไปก็เเล่โอเคป็นการเนล้ำคารเต่อคเป็น้รคน ทับสำหรับทิปนี้นะฮะในการมารวมกิจกรรมตะจ,จีนนะฮะลดนด้ำดำหัวปราหลวงอของบ้านปลาเมียงก็เซ็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเขาไมา่แอลด้วยกันครับใน G ีโวกสปอร์ตออนทัวร์อย่าลืมนะครับปีหน้าถ้าใครยากจะมาแอลชมบรรยากาศแบบนี้ครับวิธีดั้งเดิมตอนนี้ว่าจะเป็นปางฟุตเลาะผ่าแดงปาเมี่ยงกระเรลิมลืม่อฟื้นเอาพิธีกรรมดั้งเดิมมาจัดกันไหมนะฮะลื้อฟื้นมาเพื่อที่จะ สร้างอัตลักษณ์คือกับอันกลุ่มของหมู่บ้านตัวเก่าแล้วก็น้ำพัฒนาไปสู่เรื่องของการท่องเที่ยววันนี้ผมได้จกได้หลับแล้วนะฮะย,ยืนย่นได้กับมีเหรียญต๊ใส่แขนต๊ะใส่หัวมาสองเหนนรียญนะฮะแล้วก็ได้ฮ้อนหนึ่งสองอมนะฮะก็ได้โชกได้หลับกับบ้านนะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็คงต้องเป็นคลิปชุดท้ายของการทริปทัวร์ั่งปูละผาแดงปลาเมียงแล้วนะฮะ ก็ถ้าจะได้ก็บวหลวงครับอขอเชิญนิดนึงครับผมผมจะให้ปัวหลวงปิดคลิปนี้คลิปสุดท้ายสำหรับการทัวร์ของผมตั้งแต่ตะวันตั้งแต่ปากหุณเละผาแดงมาถึงปลาเมียงอยากจะให้บวหลวงเชิญชวนนักท่องเที่ยวเพื่อใครสนใจอยากจะมาแอลปลาเมียงครับครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับผมท่านไหนที่สนใจนะครับผมมาแอลสามหมู่บ้าน ซึ่งหฮ่้อยสามหมู่บ้านมันจะต่างกันนะครับผมอาปังเปาะหายแรกจะเป็นเมี่ยนแล้วก็หมู่บ้านปลาเมี่ยงจะเป็นริซูหรือรีซอครับผมกันะเล่นกันน้าหัวจะเป็นคนละแบบครับผมแต่ถ้าท่านมาอยากมารวมกิจกรรมในการเต้นจะคือที่เต้นอยู่หลังผมบนเดียวนี่นะครับผมท่านสั่งมาขึ้นมาด้ผมตุ้จีนของปลาเมี่ยงยังไม่เป็นเจ้าอยู่สี่วันครับผมท่านสามารถเข้ามาร่วม หลวมที่จะกล่ำได้กล่ำเต้นจะคือได้ตลอดครับผมโดยาการเล่นทันสามารถามาถึงเจ้าก็ได้สายก็ได้หรือเย็นก็ได้เขาบ่งการเล่นจะมีตลอดตั้งทั้งวันในสีวันของตุกีนี่ครับผมขอขอ,ขอเชิญชวน,นมาเอลเพราะ<อ>ว่าพะเยาดิซูหรือดิซอร์เนี่ยคือมีบ้านป่าเมียงบ้านหนึ่งบ้านเดียวครับผมลองมาเอลครับผมครับขอบคุณพู้หลวงครับขอบคุณครับ เต้นจะคึกอ,อ่าผมก็ได้หูละว่าการเต้นเ,เล่นแบบนี้เรียกว่าเต้นจะคึกนะอโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆต่อไปครับสวัสดีครับ